ปัญหาโลกแตกเพิ่มความจุ SSD เครื่องเล่นเกมคอนโซลหรือ rogally เท่าไหร่ดี แล้วก็มาเริ่มจากตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่างตัว PlayStation 5 กันก่อนเลยนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆจำกันได้ จากตัวเครื่อง PlayStation 5 ที่วางจำหน่ายตั้งแต่ในช่วงแรกนะครับ เมื่อมีตัวเฟิร์มแวร์ออกมาหลังจากตัวเครื่องเกมตัวนี้จำหน่ายได้ประมาณ 1 ปีนะครับ มันก็ทำให้วงการตลาด SSD มันก็ทำให้ตลาดในวงการ SSD ทางฝั่ง PC ก็ค่อนข้างมีความคึกคักกันมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะตัว SSD ที่ใช้ในการอัปเกรดเพิ่มความจุตัวเครื่อง PlayStation 5 กับตัวเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ ในช่วงเวลานั้นที่ทำให้ตัวประสิทธิภาพของเครื่อง PlayStation 5 สามารถที่จะอัปเกรด SSD แบบติดตั้งเพิ่มเติมได้ ที่มันก็เป็นตัว SSD ชนิดเดียวกับทางฝั่ง PC นะครับ ตัวขนาดความยาว 2280 นั่นเองนะครับ แต่ก็ต้องจำกัดไว้นิดนึงว่ามันต้องเป็น PCI Express Gen 4 นะครับ ซึ่งในช่วงเวลานี้ก็เรียกว่า SSD ในมาตรฐานตัวนี้ก็เกลื่อนตลาดมากที่สุดแล้วก็ว่าได้ ถ้าหากเราลองย้อนเวลาไปในช่วงแรกนะครับ เมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ ตัว SSD ราคาระดับ1 TB ที่จะเอามาอัปเกรดตัวเครื่อง PlayStation 5 ได้ ก็ไม่ได้มีมากมายหลากหลายยี่ห้อนัก ก็จะมีราคาอยู่ในระดับ 4,000 ถึง 7,000 บาท รวมกับตัว Heatsink ด้วย แต่เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 1 ปีให้หลังนะครับ ความจุระดับ1 TB ในการอัปเกรดเพิ่มความจุให้ตัวเครื่อง PlayStation 5 กลับมีราคาเริ่มต้นอยู่แค่ประมาณ 1,400 ถึง 2,000 บาทเท่านั้น เรียกว่าตัวราคานั้นมีราคาลดลงไปหลายเท่าตัวเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นข้อดีอีกข้อนะครับที่ Sony เลือกที่จะปล่อยอิสระด้านฮาร์ดแวร์ตัวนี้ ให้กับผู้ผลิตรายอื่นๆในตลาด PC ได้เข้ามามีส่วนร่วมกับเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation 5 ได้มากขึ้น และมันก็เป็นมิตรหมายอันดีที่จะสร้างพันธมิตรฮาร์ดแวร์ด้าน PC ให้เข้ามาร่วมกับ PlayStation มากขึ้นอีกช่องทางหนึ่ง เพราะยอดจำหน่าย SSD ของแบรนด์ต่างๆในตลาด PC ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่ารายได้ส่วนนี้ก็มาจากฐานกลุ่มผู้ใช้งานเครื่อง PlayStation 5 ที่น่าจะอยู่ในระดับ 50 ล้านเครื่องไปแล้ว โดยไม่ต้องสงสัย จนบางแบรนด์แทบจะมีตัวข้อมูลกำกับไว้เลยนะครับ ว่าสามารถใช้งานกับตัวเครื่อง PlayStation 5 ได้ด้วย ถึงแม้ทาง Sony เองจะมีธุรกิจในด้านสื่อบันทึกข้อมูลตัวนี้อยู่ในมือ อย่างบริษัทที่ร่วมลงทุนด้วยอย่าง Nextorage ก็ตาม ก็ถือว่าเป็นหมากที่ Sony เริ่มวางกลยุทธ์ไว้กับการบุกตลาด PC ไว้ก็ไม่ผิด กับการสร้างพันธมิตรให้แน่นแฟ้นเอาไว้ก่อน และจากตัวประสบการณ์ของผมเองนะครับ กับความจุที่เหมาะสมกับตัวเครื่อง PlayStation 5 ที่สุดในเวลานี้ ผมเองก็ต้องยกให้ความจุระดับ1 TB หากเพื่อนๆเป็นคนที่ใช้เวลาเล่นเกมเป็นเกมๆไปนะครับ และก็เน้นเล่นเกมแนว multiplayer หรือเกมออนไลน์แบบแนวเดียว อย่างเช่นสายกีฬาก็ฟีฟ่าสาย FPS ก็ Call of Duty สาย Fighting ก็ Street Fighter 6 ที่ตัวเกมเหล่านี้อาจจะต้องเป็นตัวเกมที่ติดตั้งข้อมูลทิ้งไว้ ในตัวเครื่อง PlayStation 5 เป็นระยะเวลายาวนาน จนกว่าจะมีตัวภาคใหม่ออกมานะครับ ถึงจะลบทิ้งไปเลยก็ได้ ซึ่งผมเองก็ยังมองว่าความจุระดับ1 TB ยังเอาอยู่ บวกกับการเผื่อไว้สำหรับการบันทึก record การเล่นเกมในบางช่วงเวลา บนตัว SSD ของตัวเครื่องไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าต้องการจะขยับไปมากกว่านั้นล่ะครับ กับความจุระดับ2 TB ล่ะ คุณควรจะเป็นเกมเมอร์ที่เล่นเกมยังไง ถ้าระดับ2 TB ผมก็มองว่า 1. คุณต้องเป็นคนที่เล่นเกมทุกแนว และมีเกมแนว multiplayer ที่ต้องเล่นอยู่บ่อยๆ เป็นประจำทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact ก็ดี Call of Duty ก็ได้ หรือจะไปสาย Fighting Tekken ที่กำลังจะออกภาคใหม่ ซึ่งรวมๆแล้วเกมเหล่านี้ที่กล่าวมา มันก็จะใช้ตัวพื้นที่ในการเก็บข้อมูล ไว้บนตัวเครื่อง PlayStation 5 ค่อนข้างเยอะ จนทำให้พื้นที่ในตัวเครื่อง ที่ให้มา 825 GB บวก1 TB ที่ใส่เพิ่มเข้ามานั้น อาจจะดูไม่เพียงพอกับข้อมูลที่ตัวเกมที่หลากหลาย เหล่านี้สักเท่าไหร่ จึงมองว่าพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นมาระดับ2 TB ก็จะทำให้การเล่นเกมที่ต้องการเล่นได้อย่างต่อเนื่องไม่ต้องพะวงกับการชั่งใจ ที่จะลบเกมไหนทิ้งออกไปก่อน เมื่อพื้นที่ความจุเต็ม และ 2 ก็คือคนที่ชอบการบันทึกตัวเกมในขณะเล่นไว้ด้วย เพื่อที่จะนำวิดีโอเหล่านั้นไปใช้ในช่องทางอื่นๆต่อไป อย่างการนำไป stream ช่องทางสื่อสารออนไลน์ต่างๆ จุดนี้ผมก็มองว่าความจุ2 TB ที่เพิ่มขึ้นมากับการติดตั้งตัวเกมเพียวๆ โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งพื้นที่ SSD ภายในตัวเครื่อง ที่มีความจุอยู่ประมาณ 800 GB และจะต้องไว้ใช้ในการบันทึกตัวเกมขณะเล่น มันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอีกข้อหนึ่งเช่นกัน ดังนั้นใครที่มีตัวเครื่อง PlayStation 5 อยู่นะครับ และกำลังลังเลว่าจะติดตั้งตัว SSD ขนาด1 TB หรือ2 TB ดี ก็ลองนำเอาตัวข้อมูลเหล่านี้มาทำการประกอบพิจารณา ว่ามันตรงกับการใช้งานของเราหรือเปล่า ก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อไปถ้าไปยังฝั่งสาย PC ล่ะครับ กับตัวเครื่องเล่นเกมพกพาที่ร้อนแรงที่สุดตอนนี้อย่าง rogally ที่มีความจุให้มาอยู่ที่ระดับ 512 GB มันอาจจะปริมปริมไม่มากไม่น้อยไป เพื่อนๆที่ยังลังเลอยู่กับการอัปเกรดความจุของพื้นที่ภายในระดับ1 TB หรือ2 TB ผมก็มองว่าในระดับ2 TB นั้นน่าจะเป็นตัวจบได้มากกว่านะครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆอาจจะมองว่า เอ๊ะทำไม1 TB ไม่คุ้มเหรอ อย่างแรกผมบอกเลยนะครับ ถ้าคนไหนอยู่ในสาย PC ก็จะรู้เลยนะครับ ว่าตัวพื้นที่ฮาร์ดดิสก์ภายในนั้น มันไม่ได้มีแค่การติดตั้งตัวเกมเท่านั้น เพราะมันจะมีการติดตั้งตัวซอฟต์แวร์อื่นๆ ที่ได้มากมายได้หลากหลายมากกว่าฝั่งคอนโซล ไม่ว่าจะเป็นตัวโปรแกรมด้านความบันเทิงต่างๆ หรือจะเป็นด้านของการมอนิเตอร์ ไปจนถึงขั้นโปรแกรมในด้านของการทำงานต่างๆ ที่มันมีพื้นที่ในการติดตั้งรวมๆแล้ว ก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน และอาจจะแตะถึงระดับ 100 กิกะไบต์สำหรับเพื่อนๆบางคนได้เลยนะครับ แถมการเล่นเกมในสาย PC ผมเองก็ขอบอกเลยนะครับ ว่ามันมีตัวเกมให้เลือกเล่นมากกว่าทางด้านคอนโซลเยอะแยะอย่างมากมาย จึงมองแล้วความจุระดับ1 TB อาจจะไม่ได้เป็นตัวจบของการใช้งานบนเครื่องเล่นเกมพกพา ROG Ally สักเท่าไหร่แล้วในเวลาอนาคตอันใกล้นี้ แต่การติดตั้ง SSD ความจุระดับ1 TB บนตัวเครื่อง ROG Ally นั้น ในตอนนี้มันก็ยังเป็นตัวเลือกที่ได้รับความนิยมมากอยู่ ส่วนหนึ่งก็คงเป็นในเรื่องของตัวราคา ที่อยู่ในเรทที่ไม่ได้สูงมากจนเกินไป กับ SSD ที่มีความยาวขนาด 2230 ในแบรนด์ที่มีให้เลือกใช้ไม่กี่ยี่ห้อ ในประเทศไทยตอนนี้นะครับ กับราคาระดับ 3,000 บาท แต่มันก็มีราคาเริ่มต้นที่แตกต่างกว่าในทางฝั่งคอนโซล อย่าง PlayStation 5 อยู่พอสมควรนะครับ กับความจุระดับ1 TB ดังนั้นในสาย PC อย่างเครื่องเล่นเกม ROG Ally ถ้าจะขออัพครั้งเดียวและจบไปเลยกับ SSD ผมก็มองว่าขนาด2 TB น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าขนาด1 TB แต่เพื่อนๆก็อาจจะต้องรอให้ตลาด SSD กับตัวขนาด 2230 นั้น มีการแข่งขันที่มากขึ้น จนทำให้ราคาระดับความจุ2 TB ทำราคาที่ใกล้เคียงกับ SSD ความยาว 2280 มาอยู่ที่ระดับ 3,000 ถึง 3,500 บาท ก็น่าจะเป็นตัวราคาที่คุ้มค่ามากกว่า และนี่ก็เป็นมุมมองของผมนะครับ ที่นำมาแชร์ข้อมูลหรือแนวทางสำหรับคนที่กำลังหาข้อมูล ในการประกอบการตัดสินใจ ที่จะอัปเกรดขนาดความจุ ให้กับเครื่องเล่นเกมทั้ง 2 ตัวนี้ อย่างในฝั่งคอนโซลก็คือ PlayStation 5 หรือจะสาย PC กับ ROG Ally สำหรับเพื่อนๆที่สายเน้นประหยัดและความคุ้มค่า ก็นำข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการตัดสินใจดูนะครับ ว่าจะจัดเลยไหมหรือคอยเวลาให้ถึงช่วงราคาที่เหมาะสมก่อน มาให้ได้รับทราบกันในเช้าวันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคมนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ